อยู่ที่ไหน
ฮัลโหลสีชัง วันหยุดยาว3วันนี้ เราก็ได้ไปเที่ยวไปนอนอยู่ที่เกาะสีชังนะจ๊ะ เราก็มาขึ้นเรือที่เกาะลอยค่ะ ค่าเรือคนละ 60 บาท ไม่รวมขากลับนะคะ ขากลับคุณก็ต้องจ่ายเองอีก 60 บาทนะคะ อ่ะไป ระหว่างทาง เวลา 40-50 นาทีนี้เราก็ชมวิวทะเลไปค่ะ เนาะ มีเรือเล็กเรือใหญ่เต็มไปหมดเนาะ ตื่นตาตื่นใจดีอะ น้ำทะเลก็แบบ สีแบบน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะตัวเอง แบบออกเขียวๆแบบฟ้าๆ เพราะว่าน้ำลึกมาก ดูลักษณะน้ำแล้วอะ วันนี้ไม่มีพายุค่ะ น้ำนิ่งสงบนะ นี่นะเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นเกาะไหม เห็นเกาะไหม ฉันเห็นเกาะแล้วนะ ก็นั่งดาดฟ้าบนเรือเนาะ นั่งเย็นๆเนาะ ถึงแล้วถึงแล้วทุกคนใช้เวลาเดินทางไม่นานเลย นั่งแป๊บๆก็ถึงแล้ว
พาไปดูที่พักนะคะ
แล้วเราก็มาที่ห้องพักของเราเลยเนาะ ไม่ได้ถ่ายตอนที่เช่ามอเตอร์ไซค์มานะทุกคน หอพักของเราชื่อว่า
เราได้ที่พักห้องหนึ่งจ้า
สวัสดีสีชัง ห้องนี้เรานอนได้4คนนะคะ เป็นบ้าน1หลังอยู่ห้อง1จ้ะ ถูกใจน้องมาก เนาะ ห้องใหญ่เตียงใหญ่สะอาดมาก บอกเลย คุณป้าก็ใจดีใจดี ห้องนี้เราได้ราคามาที่ 1,600 ตัวเอง 4คนก็ตกคนละเท่าไหร่อะ ตกคนละ400มั้ง คุ้มอยู่ พร้อมแล้วก็ฟรีอาหารเช้าด้วย แล้วแต่คนจองนะ เราจองกับแอปไอ้เนี่ยมาพวกแอปจองห้องต่างๆเงี้ย เราก็เลยได้ส่วนลดมาเยอะอยู่เหมือนกัน
ฮัลโหลสีชัง
เนี่ยดูสิ ดูสิ ฟินเขาเลยล่ะ ผู้บ่าวเปิดแอร์เย็นๆเล่นเกมชอบละสิ เนี่ยห้องน้ำก็ใหญ่นะ
รีวิวห้องน้ำก่อนนะ
ถูกใจเรามากเลย เราชอบ ป่ะ เราก็ได้เวลาเดินทาง ลืมบอกค่าเช่ามอเตอร์ไซค์อะ ค้างคืนอะ จ่ายไปคันละ300บาทนะทุกคน ขี่ได้รอบเกาะเลยจ้ะทุกคน แต่ถ้าไปกลับแบบไม่ค้างคืนน่าจะอยู่ที่250บาท เนาะ สำหรับการเช่ามอเตอร์ไซค์ เราก็อยู่ที่จุดแลนด์มาร์คของ เกาะสีชังเลยค่ะ สะพานอัสดาง เนี่ย ใครมาแล้วไม่มาถ่ายรูปหรือเช็คอินตรงเนี้ย ถือว่าพลาดแล้ว เราก็เลยมาเป็นจุดแรกเลย
ว้าว สวยจังเลย
โอเค เราก็ถ่ายรูปกัน ถ่ายวิวไป สักพักคอแห้งจ้ะ แล้วเราก็จะเดินไปคาเฟ่กัน เดินต่อไปอีกหน่อยเราก็จะมีคาเฟ่เนาะ ชงน้ำอร่อยนะทุกคน เขาไม่รับสแกนนะคะ ที่ร้านน้ำ แล้วก็นั่งเรือเขาไม่รับสแกน เขารับเงินสดเท่านั้นนะทุกคน กรุณาพกเงินสดกันไปด้วย ตาเหลือกกันอยู่เหมือนกัน <laughs> เพราะเป็นคนไม่ชอบพกเงินสด ต้องได้ไปกดที่เซเว่นเนาะ <laughs> เนี่ยบ้านพักของร5ใช่ไหม ร5หรือรัชกาลที่4 ใครรู้ประวัติ <laughs> มาเล่าให้ฟังหน่อย <laughs> เราก็เที่ยวอย่างเดียวไม่ค่อยอ่านประวัติเท่าไหร่ <laughs> ไปะ แล้วเนี่ย เราก็ ดีดไง กินน้ำกินกาแฟแล้วดีดไง รู้สึกดีดก็เลยขึ้นเขาไปชมวิวกันข้างบนจากทุกคน เนี่ยเดินยาวๆไปเลยเนี่ย เดินไปตามทางเนี่ยทุกคน เดินจนจะเป็นลมอ่ะ แต่เราไม่ย่อท้อเพราะเรามันสายอึดกันอยู่แล้ว ไม่รู้สิ ก็เดินชมธรรมชาติข้างทางไปคือสวยมาก เราชอบมาก เราชอบต้นไม้ ภูเขาเราชอบมากเลย เนี่ย แล้วก็เดินไป เดินไปก็คุยกันไป ชมต้นไม้ ชมกิ่งกงกิ่งกือ ยุงกัดอะไรก็ว่ากันไป เนี่ยเขาตามป้ายเขาจะมีทางบอกตลอดนะว่า จุดนี้คืออะไร ข้างหน้าไปไหน ข้างหลังไปไหน อะไรเงี้ย แล้วก็เดินตามป้ายไป เป็นคนที่แบบเขาแจกแผนที่นะ แต่ไม่เปิดดูอะครับ
เห็นวัดละ
มาบ่อย <laughs> พอใกล้บ้านเนาะ ไม่รู้จะไปไหนก็มาเกาะสีชังนี่แหละ เนี่ย ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร เราก็จำไม่ได้แหละ ขึ้นมาแล้วก็จะมาเจออะไรเนาะ เจดีย์ปะ เขาเรียกเจดีย์หรือวัด แต่เราก็ไม่ได้เข้าไปข้างในเนาะ เราก็แค่จะถ่ายแค่รอบๆพอ เพราะว่าตอนที่เราไปอากาศร้อนมาก แต่เห็นน้องบอกข้างในก็ไม่น่ามีอะไร น่าจะเป็นจุดไหว้พระอะไรหรือเปล่า ไป แล้วเราก็เดินต่อกันไปเลยครับ เดินกันไปยาวๆ เนี่ย ใครสายเดิน แนะนำเลย ฟินกับธรรมชาติมากบอกเลย อ้าว แล้วเราก็มาเจอจุด เลี้ยงหินเนาะ น้องก็บอกขอหน่อย ขอหน่อยพี่ แวะก่อน แวะก่อน นี่หนูทำได้ นี่
ได้เฉย
ส่วนเราไม่กล้าวางเลยอย่างเขาพัง ก็ได้แต่มาแวะชื่นชมเนาะ อ่ะ ไปต่อ ไปต่อ น้องบอกโอ้ หนูไม่ไหวแล้ว หนูขอมัดผมหน่อย หนูร้อนมาก แล้วก็เจอบ้านคนนะ ยังไม่ถึงนะ แล้วก็เดินต่อกันไปอีก เนี่ยจุดชมวิวทุกคน
ถ้ามีเจ้าเมฆอยู่สักคนคงจะหาว่ะ
ต้องมาให้ได้ <laughs> มันมีอีกทางนึงเข้าข้างในที่เอามอไซค์เข้ามาจอดแล้วก็เดินมาแป๊บเดียวก็ถึงได้นะแต่มันไม่ไงเดินไงสายเดินไง
ต้องนมต้องนาน เพิ่งจะกางแผนที่
เนี่ยจุดชมวิวเขาน้อยนะทุกคน
ไหน
ต้องมานะ แล้วคุณจะได้ภาพถ่ายที่สวยมา
นี่ไงจุดชมวิว เนินเขาน้อย
ก
ดูเลขดิ
2
ธรรมชาติแบบเขียวมากเป็นเห็นภูเขาสีเขียวเห็นทะเลสีฟ้ามีเมฆสีขาวลอยอยู่โอ
นี่ เราต้องไปเก็บคลิป ต้องจ้างคนถ่าย้คลิปแล้วมั้งเนี่ย
ฟิน ฟินเกิน เนี่ยตอนนี้เดินขึ้นบันไดลิ้นห้อยแล้วตอนเนี้ย เนี่ยดูสิ
อุ้ย
ดูดิ โอ้โห คุ้มอะคุ้มกับการเดินอะบอกเลย
ขึ้นมาแล้ว
เนี่ยสิเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยเมื่อกี้ยังบ่นงึมงำงึมงำกันอยู่เลยบอกมาทำไมมาทำไมเนี่ยพอเห็นวิวเท่านั้นแหละ
สวยมาก
เงียบปิ๊บ
คุ้มกับการเดินขึ้นมาหน่อย
สวยสวยของจริงสวยจริงๆนะทุกคนเนี่ย
ไม่จำเป็นต้องเดินเธอ ขับรถมาจอดตรงนี้แล้วก็เดินกันมาประมาณสัก
และถ่ายรูปแบบ มันเข้าตัดกับสีเขียวสีฟ้ามาก
50 เมตร นี่เราเดินมาครึ่งกิโล
คนแก่คนนี้นั่งบ่นอะไรก็ไม่รู้
กิโลนึงเลยมั้ง
ยุงก็กัด
นี่อันนี้ถ้ำทะลุปะ อันนี้น่าจะเป็นจุดถ้ำทะลุเราไม่ได้ไปจุดไอ้นี่นะ หาดถ้ำพังเพราะว่าเขาบูรณะใหม่ใช่ไหม เขากำลังก่อสร้างอะไรอยู่เหมือนเลยเราก็เลย ไม่เข้าไปเพราะว่ามันแบบเขากำลังทำอยู่อะ
อ๋อเขาบอกว่าเป็นจุดตกหมึกเหรอ
มันก็เลยไม่เหมาะกับการเล่นน้ำของเราเราก็เลยมา ถ้ำทะลุแต่เราก็ไม่ได้ลงไปข้างล่างอีกเพราะว่า <laughs> หมดแรงไปกับการเดินขึ้นเขา
ฮะ โอ้
ลงไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
<laughs> ลงไปถ่ายรูปข้างล่างไม่ไหวโอ้โห เนี่ยมันต้องปีนไงทุกคนมันไม่ไหวแล้วขาเขอหมดแรงไปหมดแล้ว แต่เรามาชมพระอาทิตย์ตกนะมันฟินมากเลย นั่งนุ้งนิ่งนุ้งนิ่งกับแฟนดูพระอาทิตย์ตกโอ้ฟิน ไปเลย เนี่ยดูสิเห็นไหมพระอาทิตย์กำลังตกเห็นปะ เนี่ยแล้วเราก็ได้รูปนั่ง ขอตัดหน่อยนะ หิวจ้ะหิว แล้วก็แวะห้องพักไปอาบน้ำ
ว้า ว
มากินข้าวที่ร้านป้าหน่องจ้า
ว้าว
ใช่ไหม
ข้าว
น่าจะร้านป้าหน่องแหละ
ตักให้ดูหน่อยสิ เอาดิตักใส่ถ้วยดิเขาก็จะดู
กับข้าวอร่อยจ้ะ
อะไรยาวเหรอ
หมึกน้ำด
ตักให้อ่ะ
แต่เห็นเองคนๆก็นึกว่าจะตัก
ำหอยแครงลวกกุ้งเผา
เอาคนเฉยๆไม่ได้ตัก
ก็ตักมาให้เขานี่แหละ
โอ้ข้าวมันยังไม่มา
เนี่ย มีน้อ <laughs>
เอาน้ำมาอีก
งคนนึงกินไม่เป็นบอกพี่อะไรมันคืออะไรหนูกินไม่เป็น พี่ไม่รู้พี่ชอบกินของแปลกน้อง
เนี่ยข้าว เสิร์ฟข้ามก่อน
ไม่ต้องถามเมนูแปลกๆนี่คือมิมสั่งจ้ะ
ค่อยเสิร์ฟ
อันนี้
นี่ที่เปลือก
ยำ กุ้งตะไคร้
มันเป็นแบบ
เธอตักหมึกโชว์หน่อย
ส่วนอันนี้หมึกทอดกระเทียม <laughs> ถ่ายไม่ทัน
อื
โอ้
ม
คนตักกันจกๆๆพอวางปุ๊บตักจกๆๆถ่ายไม่ทัน ส่วนอันนี้
ตักคะแนนตักโชว์หน่อย
แกงป่าทะเลค่ะ น้องเสื้อแดงคนนี้สั่งค่ะ น้องคนนี้เป็นสายกินเผ็ดเนาะ
อืม
ขาดแกงไม่ได้ค่ะ สายเผ็ดค่ะ
แกงป่าทะเลไง
ก็ถือว่าเผ็ดอยู่นะ
โอเค
แล้วกุ้งสดมาก เด้งดึบๆๆเนี่ย
คู่ละ
เป็นไง เป็นไงผลของการขึ้นเขาของเรา
ก็ตีไป1,600
หมดทุกอย่างจ้ะ แล้วก็เช้าอีก1วันเนาะ ได้เวลาไปกินข้าวฟรีกัน <laughs> บอกเลยข้าวต้มปลาอร่อยมาก อยากจะเบิ้ล2จานแต่เกรงใจเขาเหลือเกิน <laughs> ข้าวต้มทะเลจ้ะ มีปลาหมึก มีปลา
ก็ตอนเย็นเราไม่ได้นั่งเล่นตรงนี้เนาะ
อร่อย อร่อยจริงๆ
ก็เมื่อคืนเขาบอกเขาชวนขึ้น
บอกเลย เนี่ยเราก็ขึ้นมาบนด่านฟ้าเลย แต่ตอนเย็นเราไม่ได้ขึ้นมาเล่นบนนี้เนาะ
องุ่นเนาะ
ก็เลยขึ้นมาตอนเช้าแทน เนี่ยดูสิ เนี่ยเป็นไงที่พักเรา โอ้โห สุดยอด เนี่ยดู ดูข้าวต้ม เกลี้ยงทุกจานบอกเลย อร่อยมาก แฟนเราไม่ปรุงเลยค่ะ ถูกใจเพื่อนมาก มาก่อนกลับเราก็แวะไป ดูรอยพระพุทธบาทไปไหว้รอยพระพุทธบาทกันสักหน่อยนะ ก็ขึ้นเขาอีกแล้ว แต่รอบนี้แว้นมอไซค์จ้ะ เดินไม่ไหวจ้ะ ไกลมาก
อะไรกัน
เนี่ยจ้ะ ขึ้นไปเลยจ้ะ ชันอยู่นะ แต่ก็ไปกันได้จ้ะ สูงกว่านี้พวกเราก็แว้นกันมาแล้ว เพราะพวกเราคือสายลุย เล่นเกมก็ลุยชีวิตจริงก็ลุยนะครับ บอกเลย ใครมากับพี่นี่น้องต้องได้ลุยทุกคนนะ น้องจะมา เออเอาไม่เอาไม่เอาไม่ได้นะ น้องต้องไปจ้ะ เนาะ พานอนวงนอนวัดโอ้ยไปหมด <laughs> จนน้องๆบอกไม่ค่อยอยากไปกับพี่แล้วเหนื่อย
อืม
นี่จ้า ป่ะ คนละชุดกันไปเลย เรามาทำด้วยใจ เนาะ มาแล้วเราก็ต้องมาไหว้จ้า ขอพร ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอโชคขอลาภอะไรก็ว่ากันไปนะจ้า ขึ้นบันไดอีกแล้วจ้า เนี่ยจ้ะ ขึ้นบันไดไปบนเขาเลยจ้า ขอบอกเลย วิวจุดเนี้ยสวยมาก แล้วว่าเขาน้อย สวยอะนะ พอมาเจอตรงนี้ สวยสุดๆ เพราะว่าได้เห็นเมืองเห็นบ้านของเขาไง เนี่ยดูสิ โอ้โห วิวแบบดีมาก มาเราก็มาไหว้ขอพรกันก่อนเนาะ นี่ไงรอยพระพุทธบาทจำลองค่ะทุกคน
ไปติดองค์พระด้วยนะ
แล้วเราก็จะลงเขาไป ที่ศาลเจ้าพ่อเนาะ
เหรอสามเป้งไปเลย
ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่เนาะ เดี๋ยวเราก็จะลงเขากันไป แต่ตอนนี้ขอชมวิวก่อนนะ
ถ่าย คลิปไว้ลง
ก่อนกลับ อากาศร้อนแต่เราไม่กลัวจ้ะ ความร้อนทำอะไรพวกเราไม่ได้ ใช่ไหม ใช่ สวยมาก ดูดิทุกคน สวยจริงๆ มา เราก็มาลงมาอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่แหละ แต่เราแวะ ไหว้เจ้าแม่ ขอโชคขอลาภก่อนทางด้านขวาเนาะ ก่อนที่จะขึ้นไปศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ บอกตรงๆ ขึ้นบันไดไม่ไหวค่ะ รอบนี้ขอนั่งรถลากไปแล้วกันนะ ทุกคน นั่งฟรีจ้า ไม่ไหวแต่ขาลงเราลงบันไดนะ เพราะว่ามันเสียวเกิน
ขึ้นบันไดก็ได้
<laughs> มันเสียวจริงนะ กลัว นั่งหน้าเวอร์กันแล้วกลัว น้องก็บอกนะดูสูงจังเลยกลัว ส่วนแฟนฉันน่ะนั่งหน้าซีดแล้วจ้าเธอเป็นคนกลัวความสูงแล้วนั่งหน้าอย่างเงี้ยหน้า
เป็นไงเสียวไหม
แต่สลิงเขาเล่นใหญ่อยู่
ซีดหน้าเสียวเลยจ้ะ บอกขากลับใครจะลงก็ลงไปเลยเดินกลับเด้อ
มองไปเดี๋ยวก็เป็นลมเป็นแรง อย่าดมอยู่ไหน แล้วไปเซเว่นทำไมไม่แตก
ถึงแล้วจ้า ไปเดี๋ยวเราเข้าไป ไหว้ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่กัน จุดแลนด์มาร์คที่ขาดไม่ได้เลย มาขอโชคขอลาภขอพรขอพรขออะไร เยอะแยะไปหมด ไป เราก็จะไปไหว้ตามจุดต่างๆ ก็ปักธูปมั่วตัว <laughs> ธูปเยอะจังไม่รู้จะไปปักตรงไหน <laughs> เพราะว่าคนเยอะเนาะเขาก็ <laughs> แนะนำไม่ทั่วถึง เราก็ปักไป <laughs> ตรงนี้3ดอก ตรงนั้น5ดอก ตรงนี้1ดอก อะไรก็ว่ากันไปเนาะ เนี่ยศาลเจ้าพ่อจ้ะ
ไม่ได้ซื้อธูปไหว้
เราไหว้เสร็จแล้วเราก็กลับเลยจ้า บายบาย สีชัง แล้วเจอกันใหม่